สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับ นี่ก็เป็นหูฟังที่ทาง Decibel ส่งมาให้ผมรีวิวนะครับ ผมจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ได้ใช้งานเจ้าหูฟังบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ตัวนี้นะครับ ผมเอาไปใช้ที่กระบี่มาแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายรีวิวที่กระบี่นะครับ เนื่องจากว่ามันผมกำลังฟินอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพราะทะเลที่มันเป็นส่วนตัวมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวน้อยมากนะครับ บวกกับเจ้าหูฟังเนี้ยมันให้เสียงที่ทำให้ผมฟินมากแล้ว ผมเลยไม่ได้ทำรีวิวที่ทะเลเลยฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าหูฟัง Decibel ตัวนี้นะครับ มันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ เสียงมันเป็นยังไง มันทำอะไรได้ขนาดไหน ไปชมกันเลยฮะ พอเราแกะกล่องออกมานะครับ หลังจากที่กางมันออกแล้วนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีคู่มือเล็กๆนะครับ ที่ดูแล้วเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จไมโคร ยู เอส บี มาให้นะครับ ซึ่งสามารถใช้อะแดปเตอร์ที่ชาร์จมือถือเนี่ยใช้ร่วมกับสายนี้ได้เลยคุณผู้ชม ตอนมาครั้งแรกนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยผมลองชาร์จเนี่ยประมาณชั่วโมงกว่าๆก็เต็มแล้วครับ แล้วผมก็เอามันไปออกทริปขับรถที่กระบี่นะครับ ผมใช้งานฟังไปเนี่ยประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงก็ยังไม่หมดเลยนะ โอเค ก่อนที่จะไป test เสียงกันนะครับ มาดูกันว่ามันมีพอร์ตอะไรบ้าง มีปุ่มฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ โดยตรงนี้ผมจะเข้าใจไปเองนะครับว่าตัวปุ่มเนี่ยผมจะใส่ไว้ด้านหน้านะครับ เพื่อโชว์ลวดลายของมันความเงางามเนี่ยผมชอบมากๆที่จะเอาไว้ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีพอร์ตไว้สำหรับใส่ Memory Card ครับ ในกรณีที่คุณผู้ชมโหลดเพลงเข้ามาไว้ใน Memory นะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็เลือกฟังเพลงในเมมได้เลยครับ สะดวกมากๆจริงๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่องชาร์จครับ Micro ยู เอส บี สามารถเสียบชาร์จได้ง่ายๆเลยคุณผู้ชมปึ๊บ แบบนี้เลยง่ายมาก ผมชาร์จประมาณชั่วโมงกว่าๆก็เต็มแล้วนะครับคุณผู้ชม ต่อมาตรงด้านล่างเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นรูสำหรับเสียบสายแจ็คนะครับ สายแจ็คหูฟังนั่นเองนะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้ฟังแบบบลูทูธเนี่ยเราสามารถต่อสายเข้ากับรูหูฟังมือถือได้นะครับ แต่ว่าสายนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะต้องไปซื้อแยกเอานะครับ เขาไม่มีมาให้ในกล่องนะครับ ต่อมาด้านล่างอีกนิดนึงข้างๆรูหูฟังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูไฟแสดงสถานะนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยผมเปิดมันเชื่อมต่ออยู่กับมือถือของผมนะครับ และอีกรูนึงก็จะเป็นรูไมค์ครับ ใช่แล้วครับคุณผู้ชม เราสามารถใช้หูฟังนี้นะครับในการคุยโทรศัพท์ไปด้วยนะครับวิดีโอคอลไปได้เลยสบายๆเลยครับผม ต่อมามาดูด้านข้างกันบ้างครับ แน่นอนครับว่าจุดเด่นของหูฟังครอบแบบนี้เนี่ยก็คือมันสามารถพับได้ครับ และที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ตรงข้อพับเนี่ยจะเป็นสแตนเลสครับคุณผู้ชม ซึ่งมันจะทนกว่ารุ่นอื่นๆมาก นี่ผมพับแบบรุนแรงเลยนะ เห็นไหม ง่ายมาก เวลากางออกก็ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เลย อืม ค่อนข้างทนเลยคุณผู้ชมแล้วก็ไม่หลวมด้วยนะ เนี่ยไม่หลวมเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยไว้ใจได้ผมชอบจริงๆนะครับ มาอธิบายเพิ่มเติมสำหรับปุ่มฟังก์ชันต่างๆแบบคร่าวๆกันหน่อยนะครับ อันแรกเนี่ยตัว M นะครับ ตัว M เนี่ยจะเป็นการปรับโหมดครับ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะใช้อยู่ในโหมดฟังเพลงจากมือถือนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนไปฟังเพลงจาก เอส ดี card เนี่ยเราก็สามารถมากดที่ตัว M ตัวนี้ได้เลยในการปรับโหมดนะครับ และต่อมาตัว volume เสียงเนี่ยมันจะอยู่ในจุดที่ปุ่มที่สองกับปุ่มที่สามครับคุณผู้ชม เราสามารถกดค้างเพื่อเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะครับ หรือว่าจะใช้งานปุ่ม stop และปุ่ม play ตรงกลางได้เวลาที่เราต้องการหยุดเพลงฟังเพลง และปุ่มสุดท้ายที่สำคัญเลยก็คือปุ่มปิดเปิดนั่นเองนะครับ ถ้าเราต้องการปิดเปิดเนี่ยเราแค่กดค้างไว้ครับสามวิถึงห้าวินะครับ มันก็จะมีเสียงบอกนะครับว่า power on อะไรประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้ลองฟังเสียงจากเจ้าหูฟัง Decibel ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมบอกเลยแบบไม่อวยเลยนะคุณผู้ชม เสียงเบสแน่นมากๆนะครับ แล้วซาวเสียงมันดีมากเวลาเราใส่หรือว่าครอบกับหูฟังเนี่ยมันนุ่มสบายมาก ตรงด้านบนเนี่ยจะบุนวมอย่างดีเลยครับ แล้วตัวด้านในหูฟังคุณผู้ชมจะเห็นนะครับ เขาจะทำเป็นตะข่ายแบบนี้ ตรงลำโพงตรงนี้เนี่ยมันกระจายเสียงได้ดีมาก แล้วก็เสียงนุ่มมากๆ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมจะลองใช้งานมันต่อกับมือถือ แต่ต้องบอกก่อนครับว่ามันจะไม่เท่ากับการฟังผ่านหูของคุณผู้ชมโดยตรงนะครับ อย่างผมใส่ผ่านหูเนี่ยเสียงดีมากจริงๆ อยากให้คุณผู้ชมได้ลองนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเท่าที่ผมจะทำให้ได้แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองฟัง sound เพลงจากใน YouTube กันก่อนนะครับ ซึ่งผมจะติดไมค์ไว้ตรงนี้นะครับ ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะได้ยินชัดกันนะครับ โอเค มาเปิดกันเลย ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงให้สุดเลยนะครับ โห นี่ขนาดผมนั่งอยู่ตรงนี้ยังได้ยินเสียงเลยนะคุณผู้ชม คือเสียงมันกระหึ่มมาก
Here we go.
โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลอง test เสียงเกมกันเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะเล่นเกม Call of Duty นะครับ โหมด Battle Royale นะครับ
You are the jump leader. Good luck.
ซึ่งตรงนี้ผมเล่นแบบทีมสองคนนะครับ
Time for the mission.
โอเคไปกันเลย
Get ready.
จะลงตรงนี้นะครับ ไปเลยเพื่อน ไปลุยไปลุยโอเค มือผมชอบไปโดนปืนเจอแล้ว นี่ครับ คนยิงไม่แม่นก็ต้องใช้ปืนที่กระสุนเยอะๆอะคุณผู้ชม โอเค โอ้ยตรงนู้นมีตัวหนึ่ง เสียงมันแบบ คุณผู้ชมน่าจะได้ยินชัดกว่าผมนะตอนเนี้ย
The revived flight will arrive in one minute. Chip terminal is almost ready.
เดี๋ยวรอแท่งเปิดแป๊บนึงนะครับ เปิดยัง เปิดยัง เฮ้ย มีโดรนมา
The safe zone is collapsing. Skill chip ready for upgrade.
เก็บแท่น ก่อนเพื่อน เดี๋ยวคุ้มกันให้
The revived flight will arrive in one minute.
โอ้โห ใช่แล้ว เราจะไปตรงนั้นเพื่อน เรามีฮอเราไปได้ทุกที่ หืม หืม อื้อหือ เกือบตายฮะ
The revived flight will arrive in one minute.
กระสุนจะหมดด้วย ขอเก็บกระสุนหน่อย ระวังคนด้วย เยี่ยม เอา sniper ไปเลย
Airdrop has been delivered.
แต่ตอนนี้ผมต้องการยามากเลยฮะ มีคน มีคน
Your teammate has been killed. Get the dog tag.
โอ้โห โอ้โห ผมโดนประกบข้างคุณผู้ชม หลังจากที่คุณผู้ชมได้ลองฟังเสียงแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ โดยส่วนตัวผมค่อนข้างชอบเลยนะ ถือว่าเสียงดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงหรือว่าเล่นเกมนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ แค่หลักร้อยเท่านั้น คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ร้านลิงก์เพจไว้ให้นะครับ เข้าไปสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ และสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่องของนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับ นายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาแนะนำกับคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลากันก่อน บ๊ายบาย